สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการภูมิสมดุลค่ะรายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้หันมาดูแลสุขภาพด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในปัจจุบันนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาไขาปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะซึ่งขณะนี้ปลานั่งอยู่กับหัวหน,น้าคณะนักวิจัยโอ e r a t รชั b นบนะคะซึ่งท่านเป็นประธานบริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนหรือว่าแอปโกค่ะท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับลาครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์นะคะถึงสาเหตุข,ของการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมก่อนคะ่ะอาจารย์ว่าเกิดจากอะไรอะคะในกลุ่มผู้หญิง อายุ50ขึ้นอยู่หลังวัยทองเนี่ยอาการเสื่อมจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว,รวแล้วก็อาการปวดจะจะมีมากขึ้นมากขึ้นก็ะจะเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายะนะฮะก็โดยเยืสายเหตุที่เขาก็ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนนี่แหละนะครับแล้วการที่มันเสื่อมก็เพราะมันเกิดขึ้นจากการใช้งานมากเกินไปนะครับบางคนอาจจะไม่ถึงวัยเลยก็เสื่อมได้แล้วเพราะเนื่องจากว่ามีอาการใช้งานมากกว่าปกติทีนี้ พอเสื่อมแล้วถ้ามันเสื่อมเฉยๆมันก็ไม่มีปัญหาแต่มันเสื่อมแล้วมันเจ็บอ่ะเหตุของความเสื่อมที่เราพูดถึงเสื่อมแล้วก็เจ็บก็เป็นเพราะว่าในระหว่างที่เข่าเนี่ยทุกข้อทุกข้อเนี่ยมันจะมีกระดูกอยู่สองชิ้นมันจะมีกระดูกอ่อนคี่เป็นคล้ายๆกับฟองน้ําขัดไว้อยู่เวลาที่เราขยับข้อมอันก็จะไม่เจ็บถ้ามีฟองน้ํารองอยู่ไอ้ฟองน้ำนั่นคือกระดูกอ่อนซี่ฝรั่งเรียกว่า cartilage นะฮะหรือบางคนก็เรียกกระดูกผิวข้อคะ,ะคะ ไอ้ตัวนั้นมันจะเป็นตัวดูดซับการกระแทกกระเทือนหรือการขัดกันของกระดูกสองข้อข้อเข่าก็เหมือนกันเราจะมีกระดูกอ่อนอยู่แล้วก็กระดูกอ่อนนี่ทําหน้าที่ของมันอย่างดีเลยในการทําการดูดซับการขัดกันของกระดูกสองข้อข้อบนและข้อล่างนะคเวลาเราเดินเวลาเราเหินเวลาเราวิ่งนะฮะที่มันไม่เจ็บมันไม่ขัดกันเพราะพมีกระดูกอ่อนตรงเนี้ยหรือกระดูกผิวข้อตรงเนี้ยทำหน้าที่เป็นฟองน้ําไว้ทีนี้พอเราอายุเยอะขึ้น หรือใช้งานมากเกินไปไ้กระดูกผิวข้อมันก็เสื่อมก็เสื่อมเร็วๆขึ้นพอกระดูกผิวข้อเสื่อมปั๊บมันกลายเป็นกระดูกสองข้อนี่มันขัดกันจริงๆแล้วขัดกันก็เจ็บกันแน่นอนนะฮะพอเจ็บปุ๊บมันก็ทําให้เกิดอาการอักเสบไอตรงนี้ความทรมานมันมานยิ่งเจ็บมากยิ่งปวดมากยิ่งเสื่อมมากๆม,ม,มันมันก็ต้องก็ต้องหาทางวิธีการดูแลนะครับเพร<อ>าะที่เราพบก็คือว่า หลายหลายคนเนี่ยที่มีความเสื่อมงองผิวข้อเนี่ยเขาแทบจะดำรงชีวิตยอยู่แต่ละวันไม่ได้เลยะนะฮะแต่ละวันนี่มีแต่ปัญหาแล้วก็เดินเหินก็ไม่ได้จะออกไปไหนทนทีก็ต้องนั่งรถเข็นพ่อแม่ทั้งคือใช้ชีวิตประจําวันลําบากขึ้นใช่ไหม,มครก็เป็นภาระให้กับลูกกับหลานนะครับก็ทําให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะทําอะไรก็เป็นห่วงว่าลูกหลานจะลําบากต้องพาตัวเองออกไปข้างนอกอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเรื่องเหล่านี้ เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจึงเป็นปัญหาหนักนะครับแต่หลังจากที่เราเราได้ประสบพบกับคนที่มีปัญหาเหล่านี้เรารู้เลยว่าอ้ถ้าเราได้ช่วยคนเหล่านี้ซึ่งเราได้ทําแล้วเนี่ย<า>มันมีความสบายใจอย่างมากมายมหา,าศาลเพราะว่ามันเหมือนกับพลิกชีวิตของคนที่เขาทรมานมากจริงๆคนที่ไม่เคยทรมานอาจจะไม่เคยรู้<า>นะครับ แต่หวังว่าคงจะไม่ต้องรู้นะคง <น S 2> <ะ S 1> ไม่มีใครอยากจะเกิดกับต,<ช>ตัวอยู่<ช>แล้วนะคะคทีนี้ในเรื่องของการปรับภูมิสมดุล่ะคะอาจารย์มันมีความเกี่ยวข้องยังไงคะคกับโรคข้อเข่าเ,าเสื่อมคะอาจารย์คือเรื่องของภูมิสมดุลก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจว่าภูมิสมดุลจริงๆเราใช้คําว่าภูมิสมดุลเนี่ยเป็นคําย่อที่เราย่อมาจากภูมิคุ้มกันสมดุลในหลักการก็คือว่าถ้าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ้อากาศจกนกระทั่งบันเร็งเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามีร่างกายที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลทางนั้นแล้วภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลสมดุลหรือว่าสมดุลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรควบคุมด้วยอะไรก็ควบคุมด้วยเม็ดเลือดขาวในร่างกายของปลาของผมของท่านผู้ชมเนี่ยะจะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ตั้งแต่2 0 0ห0่นล้านถึง55,000าล้านเม็ดม,มากน้อยก็แล้วแต่กระคนผู้ชายก็จะมีมากกว่าผู้หญิงหน่อย 9 5้าเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงนะผู้หญิงจะมี9กเปอร์เซ็นต์ของผู้ชายก็ไปโดยไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจเพราะว่าตัวเรามันน้ำหนักน้อยกว่าตัวใหญ่น้อยกว่าหรืออยากจะให้มีเยอะๆมีมากไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะตัวมันจะต้องใหญ่ถูกรหะในหลักการก็คือว่าใน20,000ล้านถึง5 5 0 0 0่านล้านเม็ดซึ่งเป็นกองทัพที่ิใหญ่มากนะผมไมได้ข่าวในร่างกายของเราเนี่ยคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมา ให้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุละะแล้วภูมิคุ้มกันสมดุลเกิดขึ้นแล้วร่างกายก็จะไม่เป็นอะไรเราเป็นโรคก็เพราะว่ามีความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกันนะคร <ฮะ S 2> ับทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าภูมิสมดุลมันมันปรับเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วทําให้เกิดอาการต่างๆได้ยังไงเรารู้ว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวหลายชนิด <ฮะ S 2> มีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งเรียกว่าเม็ดเลือดขาว ทีเฮลโปรเซลเม็ดเลือขาวตัวช่วยหรือไม่ได้ขาวภุมิพุ่กันนี่แหละเม่ดเลือขาวภุมิพุ่กันเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนวิธีการสกัดสารการหลั่งสารออกมาเพื่อจะดูแลร่างกายโดยการไปสั่งไม่ไดเลือขาวตัวอื่นหรืออวัยวะอื่นๆให้ทําหน้าที่ปรับให้ร่างกายที่มีภาวะพุ้งกันไม่สมดุลกลับสู่ภาวะสมดุลได้<ม>แล้วตรงนี้แหละไม่ไดเลือขาวภุมิคุ่กันนี่แหละคือไม่ไดเลือขาวที่เราต้องพยายามคุยกับเขาต้องพยายามทํางานกับเขาวิธีการทํางานกับเขา เราก็ใช้อาหารท,ที่ไม่เป็นพิษเป็นภยัยเราก็มีการสกัดจากมังคุดจากกระดาจากตูเรองจากฟาร,รังผัวบกแล้วก็มาผสมกันให้พวกเขาไปทํางานกับเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเหล่านี้สั่งให้เข้าหลั่งสารบางตัวมากที่มากไปให้มันน้อยลงที่น้อยไปให้มันมากขึ้นทีนี้กรณีของข้อเสื่อมข้อเสื่อมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยหลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกิดไป <cam> เม็ด <sk ill ic> เ,เลือดขาวหลังสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปหลังเยอะเกินไปพลังเยอะเกินไปเนี่ยแทนดดแจะดีมันก็ไม่ดีนะภูมิคุ้มกันถ้าถ้ามันมีมันดีแต่ถ้ามากไปมันเริ่มทำร้ายคือถ้าไม่สมดุลนี่คือไม่ดีแล <cam> ้วใช่ <cam> มันก็เริ่มทำลายไอ้บริเวณที่เกิดการขัดกันทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นแล้วก็ทำร้ายกระดูกต่อไปด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ไอสารที่มเมล็ดขาวผุมก,กันมาหลังเยอะเกินไปเราต้องทําท่านที่ลดมันลงมาวิธีการที่เราทําเราก็ใช้สารทสกัดได้จากมังคุดมาดำถูหลืองฝรัง่งบุบกซึ่งก็สารเป็นต่างก็เป็นอ,องค์ประกอบของ,ของเป็นพื้นที่ปลอดภัยอยู่แล้วะนะครับเมื่อเมื่อมันปลอดภัยเช่นนี้แล้วเราก็สกัดมันแต่เฉพาะส่วนที่มันทํางานกับมเมล็ดขาวผสมกัน แล้วก็บรรจุเข้าไปในแคปซูลนะครับแล้วก็ทําการทดสอบว่ามันทํางานกับเม็ดเลือดขาวอย่างที่เราปรารถนาหรือเปล่าะฮะ,ะก็ให้รับประทานไปคนละสีแคปซูลต่อวันต่อเนื่องกัน15วันแล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการหลั่งสารที่มันมากเกินไปอย่างไระฮะ,ะแล้ววิธีการที่เราจะวัดว่ามันมากไปน้อยไปเนี่ยเราก็วัดเปรียบเทียบกับอาสาสมัครอีกกลุ่มหนึง่งซึ่งใช้ยาหลอก ใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่มีอะไรเลยใช้แคปซูลแป้งนะ,ะกินแล้ววัดสองกลุ่มแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันว่าไอสารซึ่งทําให้เกิดปัญหาเนี่ยมีอยู่สมตัวนะคือเทียไดเอปอัลฟาอินทริคิน6แล้วก็อินทร์คิน17ทั้ง3ามตัวนี่คือสารซึ่งเป็นสารสร้างภูมิุมกันให้เราแต่กรณีมากเกินไปแล้วมันก็โจมตีเราเองตัวต่อเองมันจะลดลงไปอย่างไรนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่าง2กลุ่มแล้ว กลุ่มที่รับประทานแคปซูลของเราเนี่ยมันจะลดตัวแรกลงไปเหลือ7%แค่นั้นเองเทนิโซฟาจาก1้0ยเปอร์เเหลือ 7%, 7อตัวที่2อินเทลฟิน6จาก100%เรหลือ65%อแล้วตัวที่3อินเทลพินิบจจาก100%เรหลือแค่50%ทั้ง3ตัวเนี่ยคือต้นเหตุของปัญหาของอาการเสื่อมอาการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปเรื่อยๆเมื่อมันลดลงไปมากมายอย่างเนี้ย เราคิดว่ามันจะดีขึ้นไหมล่ะอาการปวดก็ต้องหายไปใช่ใชแล้วกอ็อีกอย่างหนึ่งก็คือคเลือดของทุกคนเหมือนกันหมดนะ,ะถ้าหากว่าในการดูแลอาการต่างๆเนี่ยโดยใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในตลาดยาเนี่ยบางทีมันอาจจะตอบรับไม่เหมือนกันเพราะบางคนทานรับประทานอาหารแตกต่างกันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันการตรอบรับอาจจะไม่เหมือนกันแต่เม็ดเลือดขาวของทุกคนเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้น<ม>สิ่งที่เราได้จากการดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของสารที่หลังออกจากเมล็ดขาวย่างไรเฉลี่ยแล้วออกมามันต้องใช้ได้กับทุกคนหมดไม่มว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตามมันเป็นปรับที่ต้นเหตุจริงใช่ใช่ครับแล้วก็วิธีการที่เราไปปรับที่ต้นเหตุเราไปทํางานเหมือนเมล็ดขาวนะ<า>ธรรมชาติของเราแท้ๆนะแล้วเราก็ใช้อาหารนะซึ่งไม่ไม่ซึ่งปลอดภัยได้ผลข้างเคียงอยู่แล้วนะใช้ไปแล้วพิเนรทำให้เมล็ดขาวมันกลับสู่ภาพปกติ อันตรายไหมไม่มีทางที่เป็นอันตรายเลยผลข้างเคียงมีไหมไม่มีเลยนะคเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราอะไรมันคุดนำ่วเหลือกพลางโบโบปลอดภัยธรรมชาติหมดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราบอกว่าเรานํามาจากสารที่เป็นธรรมชาติกินแล้วแต่เมื่อมองผสมกันในสัดส่วนที่เราทำเนี่ยแล้วมันยังเป็นอันตรายได้ไหมอ้าวคนก็จะถามแหละแล้วก็ทดสอบอีกนะครับทดสอบต่อไปในกลุ่มระยะยาวเลยนะครับ สี่คนห้าคนสิบคนสิบกว่าคนระยะยาวบาง,งทีก็เป็นเป็นเดือนเป็นปีก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทําขึ้นมาจากอาหารเนี่ยถึงแม้ว่ามันผสมกันเพื่อเสริมประสิทธิภาพกันมากมายเนี่ยนะมันก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆมีการดูต่อไปว่าเอา้าถ้ามันไม่มีอาการผิดปกติร่างกายแล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปเป็นล่างไปไหม หรือไม่ได้แดงจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหมอย่างเช่นเคยกลมๆม,มันเคยบิดเบี้ยวไปไหมเราก็ดูไอ้สันฐานของเม็ดเ,เลือดเ,เหล่านี้เหมือนเลือดนี้นะก็พบว่าไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับ99.99% 99. 99ปลอดภัยไร้ไรล,ล,ลขั้งเคียงแน่นอนอทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าบางคนที่เป็นหนักๆอาจจะต้องมือผาเข่าแล้วเอ๊ะทำไมใช้ไปใช้ไปเขาไม่ต้องผ่าเขา่าอีะ เป็นไปได้ยังไงหรือแล้วเมื่อเ,เดิมทีมันกระดูกหมอนสองชิ้นมันขัดกันอยู่เนี่ยตอนนี้มันหายอักเสบแล้วมันไม่ขัดกันอีกหรือ,อนะฮะม,มันก็ต้องตงขัดกันอีกถูกไหมแต่สิ่งที่เราพบก็พบว่าสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารจากสกัดจากพังคุดจากมาดําจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบวบกเนี่ยต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกอ่อนออเสริมสร้างหรือกระดูกผิวข้อ,อนะครับ ให้เกิดเป็นฟองน้ําขึ้นมาอีกทีไอ<ม>้ที่สึกไปเนี่ยกับเข้ามาอีกนะฮะซึ่งข้อมูลตรงนี้เราไม่ก็มีงานวิจัยแล้วก็มีข้อมเอกสารอ้างอิงว่ามันเกิดจริงหรอยางนัน<ม>จริงๆเพราะฉะนั้นเมื่อฟองน้ําเกิดขึ้นมาดูซับอาการขัดกันอีกทีหนึง่งอาการปวดก็จะไม่เป็นอีกแล้วนะครับ<ม>แล้วคนที่เคยต้องไปพาเข่านะซึ่งเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากมา เขาพบว่าเขาก็สามารถที่อยู่มีชีวิตยอยู่ได้เท่าที่เราเห็นอยู่ห้าหกปีแล้วนะครับก็ไม่เห็นไปผ่าเข่าเลยนะฮะก็นี่คือสิ่งที่เรามั่นใจว่านี่จะเป็นวิธีการที่เราช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือมีปัญหาคุณภาพชีวิตด้อยลงไปจากข้อเข่าเสื่อมที่ได้อย่างปลอดภัยไร้ผลเครื่องเคียงที่สุดแล้วผมก็คิดว่าไอ้สูตรที่รัฐวิาสาหกรรมทำนี่นะครับอยากจะมอบให้เป็นมรดกของสังคมไทยช่วย ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยและถ้าโอกาสดีๆเราก็อาจจะมีโอกาสสร้างเศรษฐกิจกับประเทศชาติโดยการส่งไปจํำหน่ายในต่ารงประเทศด้วยนะครับถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะอาจารย์ในการปรับภูมิสมดุลนะคะให้ดูแลผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสือ่อมนะคะอาจารย์